สวัสดีครับ บลูบอลเด็ดมาแล้วนะครับ ประจำวันอังคารที่ 14 ตุลาคม 2568 ฮะ แนวทางของเราวันนี้ครับก็ยังเป็นคัดบอลโลกโซนยุโรปอยู่นะฮะ มีให้ 5 คู่อีกเช่นเคยครับ น่าจะเป็นนัดสุดท้ายของช่วงพักเบรกทีมชาติประจำเดือนตุลาแล้วแหละครับผม จะมีคู่ไหนน่าลุ้นน่าเชียร์บ้างก่อนจะไปเข้าเรื่องของเรากันฝากคุณผู้ชมกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราคนละ 1 ไลค์และฝากกดติดตามบลูบอลเด็ด Channel ทางช่องทาง YouTube และ TikTok บลูบอลเด็ดด้วยครับ และอีกหนึ่งช่องทางของเรานะครับ ฝากแอดไลน์มาที่ @boo789 ครับ เรามีแอดมินคอยแนะนำทีเด็ดให้อย่างแน่นอนฮะที่ @boo789 ครับ แอดฟรีๆไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาฮะเราไปเริ่มคู่แรกกันเลยดีกว่าครับ วิเคราะห์ฟุตบอลคัดบอลโลก 2026 โซนยุโรปกลุ่ม I เอสโตเนียเจ้าบ้านเปิดสนามเลอคอกอารีนารับการมาเยือนมอลโดวาครับ เวลาทำการแข่งขันของคู่นี้ 5 ทุ่มตรงตามเวลาในประเทศไทยราคาบอลเอสโตเนียต่อ 0.5 ลบ 5 ใครจะชนะคู่นี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อ้างอิงจากเว็บไซต์ FotMob ผลโหวตรวมจากเว็บไซต์นะครับ 3,298 คน ให้เจ้าบ้านเอสโตเนียมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 45%ครับ เปอร์เซ็นต์เสมอกันในเวลามี 32%ส่วนผู้มาเยือนอย่างมอลโดวา มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 23%ครับ เราย้อนกลับไปดูฟอร์ม 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมและผลได้เสียกันนะฮะ ขอเริ่มที่เจ้าบ้านเอสโตเนียครับ เกมที่แล้วแพ้อิตาลีมา 1-3 นะครับ เกมเหย้าคัดบอลโลกรอง 2.5 เสียครับ เสมออันดอร่า 0-0 ครับ ฟุตบอลกระชับมิตรต่อ 0.5 เสีย แพ้อิตาลี 0-5 นะฮะ เกมเยือนคัดบอลโลก 2026 รอง 3 ลูกเสียนะครับ แพ้นอร์เวย์ 1-0 ฮะ เกมเหย้าคัดบอลโลก 2026 รอง 2.5 ได้อยู่นะฮะ และแพ้อิสราเอล 1-3 นะฮะ เกมเหย้าคัดบอลโลก 2026 รอง 1 ลูกเสียครับ ด้านฟอร์มผู้มาเยือนอย่างมอลโดวาครับ เกมที่แล้วแพ้โรมาเนียมา 1-2 ครับ ฟุตบอลกระชับมิตรรอง 1.5 เสียนะฮะ แพ้นอร์เวย์ 1-11 นะครับ เกมเยือนคัดบอลโลก 2026 รอง 3 ลูกเสียครับ มึงเตะบอลหรือเป่ากบวะ แพ้อิสราเอล 0-4 นะฮะ เกมเหย้าคัดบอลโลกรอง 1 ลูกเสียครับ แพ้อิตาลี 2-0 นะครับ เกมเยือนคัดบอลโลก 2026 รอง 3 ลูกได้อยู่นะฮะ และแพ้โปแลนด์ 0-2 นะครับ ฟุตบอลกระชับมิตรรอง 1.75 เสียครึ่ง สถิติ Head to Head การเจอกันของคู่นี้ครับ คู่นี้เคยเจอกันมาแค่นัดเดียวนะครับ เมื่อวันที่ 16 มีนาคม 2568 เป็นเกมคัดเลือกฟุตบอลโลกนะครับ เป็นทางด้านเอสโตเนียครับ บุกไปเอาชนะมอลโดวาได้ 3 ประตูต่อ 2 พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ by โพลิสติโตเอสโตเนียมีแค่ 3 แต้มจาก 6 เกมที่ผ่านมาครับ ส่งผลให้หมดสิทธิ์ไปลุยเวิลด์คัพ 2026 แน่นอนแล้ว แถมผลงานย่ำแย่แพ้ถึง 4 ใน 5 แมตช์ล่าสุด อย่างไรก็ตามครับ วันนี้ลงเล่นในบ้านเจอกับมอลโดวาที่มาตรฐานต่ำกว่า จึงน่าจะเป็นโอกาสดีของเจ้าถิ่นที่จะกู้ศักดิ์ศรีคืนมา ขณะที่มอลโดวาอาการหนักกว่าครับหลังจากแพ้ 7 แมตช์รวด ซ้ำพลาดท่านอกบ้านติดต่อกันมา 4 ทริปพร้อมกับจมบ๊วยของกลุ่ม หนึ่งในเกมนั้นครับออกไปเจอนอร์เวย์สอนบอล1-11 เกมนี้ถ้าให้เลือกเชียร์ยังชอบเอสโตเนียมากกว่าครับอย่างน้อยก็ต้องการ 3 คะแนนต่อหน้าแฟนบอลราคา 0.5 วางบอลต่อเอสโตเนียนะครับผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ฮะเอสโตเนียเปิดบ้านเอาชนะมอลโดวาไป2-1 อัตราความมั่นใจ 8 เต็ม 10 กำแพงอยู่ที่ 3 ลูกวางสกอร์สูงครับ คู่ที่ 2 วิเคราะห์บอลคัดบอลโลก 2026 โซนยุโรปกลุ่ม F ไอร์แลนด์เจ้าบ้านเปิดสนามอาวิวาสเตเดียมรับการมาเยือนอาร์เมเนียครับ เวลาทำการแข่งขันของคู่นี้ตี 1:45 ตามเวลาในประเทศไทย ราคาบอลไอร์แลนด์ต่อ 1.25 ภาพรวมผู้ชนะในเกมนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อ้างอิงจากเว็บไซต์ FotMob ผลโหวตรวม 4,596 คน ให้เจ้าบ้านไอร์แลนด์มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 51% ครับ เปอร์เซ็นต์ที่จะเสมอกันในเวลามี 20% นะฮะ ส่วนผู้มาเยือนอย่างอาร์เมเนียมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 29% เราไปเช็คฟอร์ม 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมและผลได้เสียกันครับ เริ่มที่ไอร์แลนด์นะครับ เกมที่แล้วแพ้โปรตุเกสมา 1-0 นะฮะ เกมเยือนคัดบอลโลกรอง 2.25 ได้นะครับ แพ้อาร์เมเนีย 1-2 นะฮะ เกมเยือนคัดบอลโลก 2026 ต่อ 0.5 เสีย เสมอฮังการี 2-2 ครับ เกมเหย้าคัดบอลโลก 2026 บอลราคาเสมอจบเจ้า เสมอลักเซมเบิร์ก 0-0 นะครับ เกมกระชับมิตรต่อ 0.5 เสียครับ และเสมอเซเนกัล 1-1 นะฮะ เกมกระชับมิตรรองปอปอได้ครึ่ง ด้านฟอร์ม 5 เกมหลังของอาร์เมเนียนะครับ เกมที่แล้วแพ้ฮังการีมา 0-2 ฮะ เกมเยือนคัดบอลโลก 2026 รอง 1.5 เสียนะครับ ชนะไอร์แลนด์ 2-1 ฮะ เกมเหย้าคัดบอลโลกรอง 0.5 ได้นะครับ แพ้โปรตุเกส 5-0 นะฮะ เกมเหย้าคัดบอลโลก 2026 รอง 1.25 เสียครับ เสมอมอนเตเนโก 2-2 นะฮะ เกมกระชับมิตรรอง 0.5 ได้นะครับ และแพ้โคโซโว 2-5 ครับ เกมกระชับมิตรรอง 0.75 เสียครับ Head to Head การเจอกันของคู่นี้ทั้งหมด 5 เกมนะครับ แบ่งเป็นไอร์แลนด์ชนะอาร์เมเนียไป 3 นัดเสมอกันในเวลา 0 นัด ส่วนอาร์เมเนียชนะไอร์แลนด์ได้ 2 นัดครับผม ทัศนะก่อนเกม by โจ๊กเกอร์นัทคู่นี้ถ้าดูจากฟอร์มชั่วโมงนี้แล้วต้องถือว่าต่างกันไม่มากนัก ทั้งในแง่ของชื่อชั้นและขุมกำลัง แม้ว่าอาร์เมเนียจะเป็นรองกว่าก็จริงแต่อย่างน้อยๆพวกเขาก็ปลดล็อกคว้า 3 แต้มแรกได้ ซึ่งทีมที่คว้า 3 แต้มได้มาก็คือคู่แข่งในวันนี้เองครับ จึงมองว่าการออกไปเยือนวันนี้ถ้างัดฟอร์มแจ่มออกมายังไงก็ไม่แพ้ให้เห็นแหละครับ ประจวบเหมาะกับไอร์แลนด์เจ้าบ้านที่อาการหนัก และไม่มีทีท่าว่าจะฟื้นเลย เพราะพวกเขาคือหนึ่งเดียวในกลุ่มที่ยังชนะใครไม่ได้ แม้จะเจอกับคู่แข่งที่ชื่อชั้นเป็นรองกว่าก็ตามแต่ผลงานแบบนี้คงไม่มีใครอยากยุ่งเกี่ยวด้วยแหละครับ กับราคาบอลที่เปิดมาให้ไอร์แลนด์ต่อ 1.25 ถือว่าเป็นราคาที่สูงเกินจริงถ้าเทียบกับผลงานที่ยังไม่ชนะใครเลยแถมเผลอๆวันนี้อาจจะโดนคู่แข่งบุกมาตอกย้ำชัยชนะด้วยซ้ำไปครับ ที่เด็ดบอลวันนี้ครับลองอาร์เมเนียราคา 1.25 ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ครับอาร์เมเนียบุกเสมอไอร์แลนด์ 1-1 นะฮะอัตราความมั่นใจ 7 เต็ม 10 กำแพงอยู่ที่ 2.50 วางสกอร์ต่ำครับผม คู่ที่ 3 วิเคราะห์บอลคัดบอลโลก 2026 โซนยุโรปกลุ่ม I อิตาลีเจ้าบ้านเปิดสนามบลูเอเนจีสเตเดียมรับการมาเยือนอิสราเอลครับ เวลาทำการแข่งขันของคู่นี้ตี 1:45 ราคาบอลอิตาลีต่อ 2 ลูก ภาพรวมผู้ชนะในเกมนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อ้างอิงจากเว็บไซต์ FotMob ผลโหวตรวม 14,487 คน ให้เจ้าบ้านอิตาลีมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 77%ครับ เปอร์เซ็นต์เสมอกันในเวลามี 13%นะฮะ ส่วนผู้มาเยือนอย่างอิสราเอล มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 10% ฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของทั้ง 2 ทีมและผลได้เสียนะฮะ ขอเริ่มที่เจ้าบ้านอิตาลีครับ เกมที่แล้วชนะเอสโตเนีย 3-1 นะครับ เกมเยือนคัดบอลโลก 2026 ต่อ 2.75 เสียนะฮะ ชนะอิสราเอล 5-4 ครับ เกมคัดบอลโลกนะครับ สนามกลางต่อ 1.25 เสียครึ่ง ชนะเอสโตเนีย 5-0 ครับ เกมคัดบอลโลกต่อ 3 ลูกกินเต็ม ชนะมอลโดวา 2-0 ฮะ เกมคัดบอลโลกต่อ 3 ลูกเสียนะครับ แพ้นอร์เวย์ 0-3 นะฮะ เกมเยือนคัดบอลโลก บอลราคาเสมอเสียครับ ด้านฟอร์ม 5 เกมหลังของอิสราเอลครับ เกมที่แล้วแพ้นอร์เวย์มา 0-5 ครับ คัดบอลโลก 2026 รอง 1.75 เสีย แพ้อิตาลี 4-5 นะครับ สนามกลางคัดบอลโลก 2026 รอง 1.25 ได้ครึ่งครับ ชนะมอลโดวา 4-0 ฮะ เกมเยือนคัดบอลโลก 2026 ต่อ 1 ลูกกินเต็ม ชนะสโลวาเกีย 1-0 นะครับ ฟุตบอลกระชับมิตรรองปอปอได้อยู่ครับ และชนะเอสโตเนีย 3-1 ฮะ คัดบอลโลก 2026 ต่อ 1 ลูกกินเต็มครับ Head to Head การเจอกัน 5 นัดล่าสุดของทั้ง 2 ทีมครับ เป็นทางด้านอิตาลีนะฮะ เอาชนะอิสราเอลไปได้ทั้ง 5 นัดรวดเลยครับผม ทัศนะก่อนเกม by Joker Nut ฮะ คู่นี้เจอกันมาเมื่อต้นเดือนที่แล้วนี่เองครับ ซึ่งนัดที่แล้วครับเป็นทางด้านทัพอันซูรี่ที่บุกไปคว้าชัยมาได้แบบสุดมัน 5-4 ทำให้การกลับมาเฝ้ารังคราวนี้ยังถือว่ากุมความได้เปรียบไว้เยอะอยู่ดี แม้ว่าสภาพทีมล่าสุดจะมีปัญหาให้กวนใจ แต่ด้วยกำลังที่เหลือเฟือขนาดนี้บอกได้เลยว่าโอกาสเข้าวินยังสูงเฉียดฟ้าเช่นเคยครับ ประจวบเหมาะผู้มาเยือนอย่างอิสราเอลฮะดันมาฟอร์มตกด้วยการแพ้รวด 2 นัด และที่สำคัญคือเกมรับดูไม่จืดจริงๆครับด้วยการเสียประตูไปมากถึง 10 เม็ดเลยทีเดียว มองดูแล้วการออกไปเยือนคราวนี้มีแววรอโดนถล่มเช่นเคยครับ กับราคาบอลที่เปิดมาให้อิตาลีต่อ 2 เม็ดถือว่าสูง แต่ก็มีโอกาสกินเต็มสูงตามไปด้วยฮะถ้าดูจากผลงานที่เหนือกว่า และเจอกับคู่แข่งที่กำลังเสียความมั่นใจในตอนนี้ ทีเด็ดบอลต่ออิตาลีราคา 2 ลูกนะครับ ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ฮะอิตาลีเปิดบ้านเอาชนะอิสราเอลไป 4-1 อัตราความมั่นใจ 7 เต็ม 10 กำแพงอยู่ที่ 3.5 วางสูงไปเลยครับ คู่ที่ 4 ครับ วิเคราะห์บอลคัดบอลโลก 2026 โซนยุโรปกลุ่ม E ตุรกีเจ้าบ้านเปิดสนาม โคชาเอลีสตาร์ยูมูรับการมาเยือนทีมชาติจอร์เจียครับ เวลาทำการแข่งขันของคู่นี้ตี 1:45 นะฮะ ราคาบอลตุรกีต่อ 1 ลูกลบ 10 ภาพรวมผู้ชนะในเกมนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อ้างอิงจากเว็บไซต์ FotMob ผลโหวตรวมนะครับ 11,400 คน ให้เจ้าบ้านตุรกีมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 64%ครับ เปอร์เซ็นต์ที่จะเสมอกันในเวลามี 19%นะฮะ ส่วนผู้มาเยือนอย่างจอร์เจีย มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 17%ครับผม เราไปดูฟอร์ม 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมและผลได้เสียกันครับ เริ่มที่ตุรกีเจ้าบ้านนะครับ เกมที่แล้วชนะบัลแกเรีย 6-1 ฮะ คัดบอลโลก 2026 ต่อ 1.75 กินเต็ม แพ้สเปน 0-6 ครับ เกมเหย้าคัดบอลโลก 2026 รอง 1 ลูกเสียครับ ชนะจอร์เจีย 3-2 ฮะ เกมเยือนคัดบอลโลก 2026 ต่อปปกินเต็ม แพ้เม็กซิโก 1-0 นะฮะ ฟุตบอลกระชับมิตรรองปปเสียครับ และชนะอเมริกา 2-1 นะฮะ ฟุตบอลกระชับมิตรบอลราคาเสมอกินเต็มครับ ด้านฟอร์ม 5 เกมหลังของทีมชาติจอร์เจียนะฮะ เกมที่แล้วแพ้สเปน 0-2 นะครับ คัดบอลโลก 2026 รอง 2.25 ได้ครึ่ง ชนะบัลแกเรีย 3-0 ครับ คัดบอลโลก 2026 ต่อ 1.5 กินเต็ม แพ้ตุรกี 2-3 นะฮะ เกมเหย้าคัดบอลโลก 2026 รองปปเสียครับ เสมอหมู่เกาะเคปเวิร์ด 1-1 นะครับ เกมกระชับมิตรต่อ 0.75 เสียครับ และชนะหมู่เกาะแฟโร 1-0 นะครับ เกมกระชับมิตรต่อ 1.5 เสียครับ Head to Head การเจอกันของคู่นี้นะครับ คู่นี้เคยเจอกันมา 3 เกมนะครับ เป็นทางด้านตุรกี เอาชนะจอร์เจียไปได้ทั้ง 3 เกมรวดเลยครับผม พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาด by โพลิสติดโตครับ ถ้าตุรกีเก็บชัยได้ก็มีโอกาสเข้าสู่รอบสุดท้ายสูงเลยทีเดียวฮะ เพราะจะตัดแต้มกับจอร์เจียคู่แข่งวันนี้โดยตรง ประกอบกับผลงานในบ้านของไก่งวงถือว่าเชียร์ขึ้นครับเมื่อแพ้แค่ 2 จาก 10 แมตช์หลังชนะ 6 ให้กับทีมที่แกร่งกว่าทั้งสเปนและโปรตุเกส ส่วนจอร์เจียฟอร์มแผ่วนะครับเมื่อเจ๊งชัยถึง 2 ใน 3 เกมที่ผ่านมาซ้ำร้ายพ่ายนอกรังถึง 3 จาก 4 ทริปล่าสุด แต่ก็เป็นความพ่ายแพ้แบบหวุดหวิดครับ เกมล่าสุดแพ้สเปนแค่ 2-0 นะฮะแสดงให้เห็นว่าเกมรับที่เหนียวพอตัวประกอบกับต้องยื้อสุดฤทธิ์เพราะถ้าผู้มาเยือนได้อย่างน้อย 1 คะแนนก็ไม่ถือว่าน่าเกลียดครับ ดังนั้นเกมนี้หากจอร์เจียรักษามาตรฐานเกมรับที่เหนียวแน่นที่ผ่านมาได้ คาดว่าสกอร์อาจจะออกมาไม่ขาดนะฮะ หรือมีมุมจบเจ๊าสูงครับ แต่ผมไม่เชื่อครับผมคิดว่าตุรกียังไงก็ชนะอยู่แล้วฮะ เปิดบ้านแบบนี้ ที่เด็ดบอลต่อตุรกีไปเลยครับราคา 1 ลูก ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ฮะ ตุรกีเปิดบ้านเอาชนะจอร์เจียไป 2-0 นะครับ กำแพงอยู่ที่ 2.75 วางสกอร์ต่ำ อัตราความมั่นใจ 7 เต็ม 10 ครับ คู่ที่ 5 วิเคราะห์บอลคัดบอลโลก 2026 โซนยุโรปกลุ่ม F ทีมชาติโปรตุเกสครับเจ้าบ้านเปิดสนาม เอสตาดิโอโชเซอัลวาลาเดรับการมาเยือนฮังการีฮะ เวลาทำการแข่งขันของคู่นี้ 1:45 ราคาบอลโปรตุเกสต่อ 1.75 ใครจะชนะคู่นี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อ้างอิงจากเว็บไซต์ FotMob ผลโหวตรวม 22,717 คนนะครับ ให้เจ้าบ้านโปรตุเกสมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 76% เปอร์เซ็นต์เสมอกันในเวลามี 16% นะฮะ ส่วนผู้มาเยือนอย่างฮังการีมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 8% แค่นั้นเองครับ ฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของทั้ง 2 ทีมและผลได้เสียนะครับ ขอเริ่มที่ทีมชาติโปรตุเกสครับ เกมที่แล้วชนะไอร์แลนด์มา 1-0 นะฮะ คัดฟุตบอลโลก 2026 ต่อ 2.25 เสียนะครับ ยิงไม่ถึง ชนะฮังการี 3-2 นะฮะ เกมเยือนคัดบอลโลก 2026 ต่อ 1.25 เสียครึ่งครับ ชนะอาร์เมเนีย 5-0 ครับ เกมคัดบอลโลกนะฮะ ต่อ 2.5 ได้นะครับ เสมอสเปน 2-2 นะครับ ฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกรอง 0.5 กินเต็ม และชนะเยอรมนี 2-1 นะฮะ เกมเยือนยูฟ่าเนชั่นลีกรอง 0.5 กินเต็มครับ ด้านฟอร์ม 5 เกมหลังผู้มาเยือนอย่างฮังการี เกมที่แล้วชนะอาร์เมเนีย 2-0 ฮะ คัดบอลโลก 2026 รอง 1.5 ได้นะครับ แพ้โปรตุเกส 2-3 เกมเหย้าคัดบอลโลกนะครับรอง 1.25 ได้ครึ่ง เสมอไอร์แลนด์ 2-2 นะครับคัดบอลโลกบอลราคาเสมอจบเจ้าครับ ชนะอาเซอร์ไบจาน 2-1 ครับฟุตบอลกระชับมิตรต่อ 0.75 ได้ครึ่ง และแพ้สวีเดน 0-2 นะครับฟุตบอลกระชับมิตรบอลราคาเสมอเสียนะครับ สถิติ Head to Head การเจอกันของคู่นี้นะครับ คู่นี้เคยเจอกันมา 5 นัดนะฮะเป็นทางด้านโปรตุเกสชนะไป 4 นัด เสมอกันในเวลา 1 นัด ส่วนฮังการีครับยังไม่สามารถเอาชนะโปรตุเกสได้เลยแม้แต่นัดเดียวครับ พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ by โพลิสติโตโปรตุเกสขออีกแค่ 3 แต้มนะฮะ ก็น่าจะการันตีผ่านเข้ารอบสุดท้ายแถมผลงานเข้าฝักชนะติดต่อกันมา 6 นัดทุกรายการ แต่ 2 แมตช์ล่าสุดครับเฉือนคู่แข่งแบบหวุดหวิด อย่างเกมก่อนก็เฉือนไอร์แลนด์ 1-0 นะฮะ เกมนี้ก็ดูทรงแล้วไม่ง่ายนะครับที่จะไล่ต้อนฮังการีที่สู้เพื่อ 1 แต้ม เพราะชั่วโมงนี้นำอาร์เมเนียทีมอันดับ 3 เพียง 1 คะแนน แม้ปูมหลังเดิมๆฝั่งฝอยทองจะเอาชนะฮังการีมาเกือบตลอดทว่าสถานการณ์ปัจจุบันครับผู้มาเยือนสู้หลังพิงฝาแน่นอนฮะบวกกับเจ้าถิ่นเกมรุกดูเหนื่อยๆครับราคา 1.75 ผมเชื่อว่ายังไงโปรตุเกสก็กินเต็มอยู่แล้วครับสำหรับคู่นี้ที่เด็ดบอลต่อโปรตุเกสไปเลยนะฮะผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ครับโปรตุเกสเปิดบ้านเอาชนะฮังการีไป 3-1 ฮะอัตราความมั่นใจ 7 เต็ม 10 กำแพงอยู่ที่ 3.25 วางสกอร์สูงครับ และนี่ก็คือแนวทางของเราทั้งหมดประจำวันอังคารที่ 14 ตุลาคม 2568 นะครับนี่จะเป็นเกมสุดท้ายนะครับของคัดบอลโลก 2026 โซนยุโรปประจำเดือนตุลาคมนี้ หลังจากวันนี้เราจะกลับไปลุยฟุตบอลลีกและบอลถ้วยต่างๆกันต่อครับผมพรีวิวคู่ไหนไปบ้างและลงสกอร์ให้เท่าไหร่เราไปสรุปกันเลยดีกว่าครับคู่แรกครับทีมชาติเอสโตเนียเปิดบ้านรับการมาเยือนมอลโดวาเกมนี้เอสโตเนียต่อ 0.5 -5 นะครับผมให้เอสโตเนียชนะมอลโดวาไป 2-1 กำแพงอยู่ที่ 3 ลูกวางสกอร์สูงครับคู่ที่ 2 ทีมชาติไอร์แลนด์เปิดบ้านรับการมาเยือนอาร์เมเนียฮะ เกมนี้ไอร์แลนด์ต่อ 1.25 นะครับผมให้เสมอกันในเวลาไป 1-1 ครับกำแพงอยู่ที่ 2.50 วางสกอร์ต่ำคู่ที่ 3 ทีมชาติอิตาลีเปิดบ้านรับการมาเยือนอิสราเอลเกมนี้เจ้าบ้านอิตาลีต่อ 2 ลูกครับผมให้อิตาลีชนะอิสราเอลไป 4-1 กำแพงอยู่ที่ 3.5 วางสกอร์สูงครับอิตาลีมึงลองแพ้ดูดิมึงโดนกาโตโซ่ตบหัวที่ไหมสัตว์คู่ที่ 4 ทีมชาติตุรกีครับเปิดบ้านรับการมาเยือนจอร์เจียเกมนี้เจ้าบ้านตุรกีต่อ 1 ลูกนะครับผมให้ตุรกีชนะจอร์เจียไป 2-0 นะฮะกำแพงอยู่ที่ 2.75 วางสกอร์ต่ำและคู่ที่ 5 ครับทีมชาติโปรตุเกสเปิดบ้านรับการมาเยือนทีมชาติฮังการีฮะเกมนี้โปรตุเกสต่อ 1.75 ผมให้โปรตุเกสชนะฮังการีไป 3-1 กำแพงอยู่ที่ 3.25 วางสกอร์สูงครับสถิติทั้งหมดที่ผมรวบรวมมาพรีวิววิเคราะห์เจาะลึกฟันธงลงสกอร์ให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังผมรวบรวมมาจากเว็บไซต์ทั้งไทยและต่างประเทศนะครับคุณผู้ชมมั่นใจคู่ไหนโดนใจคู่ไหนเชิญไปคิดวิเคราะห์แยกแยะกันเอาเองได้ตามชอบตามสบายเลยฮะหากคุณชอบคลิปนี้ครับช่วยกันกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราคนละ1ไลค์และกดติดตามบูบอลเด็ด Channel ทางช่องทาง YouTube และ TikTok บูบอลเด็ดด้วยนะครับกดติดตามกันเยอะๆนะครับจะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยทีเดียว ฝากแอดไลน์ด้วยนะครับที่ @boo789 ครับ เรามีแอดมินคอยแนะนำทีเด็ดให้อย่างแน่นอนฮะที่ @boo789 ครับ แอดเข้ามาฟรีๆนะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะฮะ ฝากด้วยนะครับ @boo789 สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดแล้วนะครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ โชคดีแล้วกัน